บ้างคะ
เอาเรื่องอะไรอะ
เอาเรื่องส่วนตัวก่อนเลยเออ
สำหรับเปิด เปิดปีใหม่มาแล้วค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับปีนี้ที่ได้ไปต่อกับเราบ้าง
ปีสองพันยี่สิบหกเออ
สองพันยี่สิบหกหรอ ก็หวังว่าจะเป็นปีที่ดี เป็นปีที่มีอะไรที่แบบทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ
เออ เออ
เออหรือคิดอะไรก็อยากได้อะไรก็ขอให้ได้อะไรเงี้ย ก็ภาวนาขอให้เป็นปีที่ดีอะค่ะ อืม
สิ่งไหนไว้มั่งไหมคะที่ทิ้งไว้ตั้งปีที่แล้ว
ที่ไม่ได้ไปต่อกับเราปีนี้อะ
เออ
เฮ้ยมันมีแบบค้างคาที่ว่ามันควรที่จะไปต่ออยู่นะ แต่แบบว่าอะไรที่มันไม่ดีก็ต้องทิ้งอะแต่แต่บอกไม่ได้ว่ามันอะไร แต่ก็ปีนี้ก็ขอให้ทุกอย่างมันสะสางไปได้ด้วยดีอะค่ะ
ก็คืออยากจะตัดให้มันจบไปอยู่ปีที่แล้วไม่ต้องมายุ่งกับฉันปีนี้เนาะ
ก็ยุ่งได้แต่ขอให้ได้ใช่ไหมแม่
ยุ่งได้แต่ขอให้ได้ ขอให้ได้ปีเนี้ย
อ่า
อ่าเพราะอย่างเมื่อกี้เหมือนพี่หลิวทิ้งท้ายว่าแบบเหมือนเหมือนปีนี้อยากจะทำธุรกิจหรือเปล่าหรืออะไร
เออ มันมีมีมีอยู่
อยากจะลุย
อ่
ค่ะ
ต่อ
ค่ะ
า
มันมันมันเล็งยังไงไว้บ้างคะพี่สำหรับส่วนตัวธุรกิจที่เรา
มีอยู่ค่ะ อ๋อฝากเลยแล้วกัน <laughs> คลินิกความงามนะคะ
อ๋อได้ได้ อ่า
ค่ะ February ค่ะ คลินิกอยู่ตรงทองหล่อสิบห้าอยู่ตรงเจวนิวค่ะ ด้านหลัง
อันนี้ทำทำคนเดียวหรือว่ามีหุ้นส่วนยังไงคะ
ด้านหลังตึก ไม่ค่ะเป็นเป็นบริษัท Master Together อันนี้เป็นเป็นอีกกิจการหนึ่งของ Master Together ที่หลิวลงทุนด้วย
คือเป็น
อืม
ค่ะ
partner กลับมาเป็น partner กัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
อันนี้เป็นการลงทุนแบบเต็มตัวแบบของเราที่จะทำเกี่ยวกับธุรกิจตัวนี้เลย
คือหลิวทำกับบริษัท Master Together อยู่แล้วค่ะ แล้วก็อันเนี้ยเป็นธุรกิจที่แยกมา
อ่า
อีกอันหนึ่งค่ะ
ลงทุนเยอะไหมคะพี่หลิว
อันนี้บอกไม่ได้นะ ขอไม่บอกเลยกว่า เพราะว่าจริงๆพี่ลงกับ
เออ
Master Together
อ่า
ค่ะ
แล้วยังไงบ้างคลินิกเราเราเตรียมความพร้อมยังไงเพราะเอาจริงๆตอนนี้คลินิกมันเยอะนะ
ใช่ ก็เราได้ทีมงานที่มีคุณภาพ
เออ
เอ่อทีมงานที่มีประสบการณ์เนี้ยค่ะ
อืม
ก็ได้มาก็เหมือนแบบเหมือนเราไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์
อ่า
อ่าเหมือนทุกอย่างแบบเราได้มาแล้วแบบพร้อมเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้มันเป็นหัตถการหรือว่ามันมีผ่าตัดด้วย
ไม่มีผ่าตัดหัตถการอย่างเดียวค่ะ
การ
ค่ะ
ล้วนๆความงามล้วน
ล้วนๆความมีนวดด้วย
อันนี้เริ่ม จะจะเริ่มเปิดอะไรยังไงเมื่อไหร่คะพี่หลิว
เดือนกุมภาค่ะ
อ่า
แต่ว่าเดี๋ยวเรื่องเรื่องเลิกอะมีอยู่แล้ว แต่ว่าวันที่เปิดจริงๆอะเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งค่ะ
แล้วแล้วแล้วมีกังวลอะไรไหมคะกับการทำธุรกิจเพราะว่าช่วงที่ปีที่ผ่านมาข่าวเกี่ยวกับแบบ
ๆธุรกิจลงทุนอะไรอย่างเงี้ยมัน
การลงทุนการอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
มันเยอะมากเลยค่ะตั้ง
เยอะมากโดยเฉพาะเกิดขึ้นกับคนดังเยอะมากแอบกังวลไหม
โดนไปแล้วค่ะ
ลงไปแล้วด้วย <laughs> มีมีมีกังวลมีอะไรอย่างงี้ไหม
<laughs> ไม่ถ้าเกิดกับกับเอ่อทีม Master Together เนี่ยหลิวทำมาหลายปีแล้วหลิวไม่ได้มีความกังวลเรื่องนี้หลิวเชื่อจะแบบเหมือนเราเหมือน
อ่า
Family ค่ะ
อ่า
อันนี้อันนี้ก็เข้าใจแหละเพราะว่ามันก็จะมีแบบเหมือนเคสที่
อ่า
Family เหมือนกันเออแต่ว่าอันเนี้ยหลิวทำมาหลายปีแล้วค่ะ
เออ อ่า
หลิวทำกับน้องๆมาหลายปีแล้ว
และอย่างที่พี่หลิวโดนโดนรูปแบบไหนคะ
รูปแบบนั้นแหละค่ะ
พอจะเล่า
<laughs>
เพื่อนน่ะเหรอ
ได้ไหมคะ
พอจะเล่า
พอจะแบบเป็นวิทยาทาน
ไม่ละค่ะ มันไม่พูดดีกว่าอันนี้
อ่ะโดนไปเยอะ
อ่า
ก็ปล่อยให้ไป
ไหมคะพี่หลิว
งั้น
อะไรนะ
โดนไปเยอะไหม
เป็นวิทยาทานเล็กๆค่ะแบบ
สำหรับพี่มันก็เยอะอะค่ะ
อ่า
อ่า
กี่หลักคะพี่หลิว หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน
<laughs>
<laughs> เจ็ด
โอ้
เออ
อันนี้เกี่ยวข้องกับ
ไม่อันนี้เขาไม่ไม่พูดดีกว่าอันนี้ขอไม่พูดดีกว่าค่ะ
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่พูด อ่า งั้นอย่างนี้ถามนี้ดีกว่าพี่ข้าวโพดได้แบบว่ามีมาเล่าหรือมีแบบอัปเดตอะไรให้ฟังไหม
อ่า รู้ตั้งแต่แรกค่ะ
<chuckles>
ได้ได้
ง่ายๆเลย
ได้อัปเดตกับเพื่อนยังไงบ้างคะจิตใจเพื่อนตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็อยู่ด้วยกันนะคะ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างณณ moment นั้นนะพี่หลิว
โมเมนต์นั้นเหรอ พี่ก็ทุกข์ไง <chuckles> ก็ทุกข์ก็ทุกข์เพื่อนทุกข์เราก็ทุกข์
อ่า
เราทุกข์ด้วย
อ่า
มัน แต่มันชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อ เราจะทำยังไง เราก็เหมือนหาเงินต่อไป ก็แค่แค่นั้น แล้วก็ให้กฎหมายไป ก็เป็นไปตามกฎหมายอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วแล้วล่าสุดพี่ข้าวโพดได้มีการมาพูดไหมว่าตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วหรือตอนนี้เรื่องมันยังอยู่นิ่งเพราะเหมือนตอนนี้มันก็แอบเงียบไปเหมือนกัน
อัปเดตไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตามกฎหมาย ณ
อ๋อ
ตอนนี้นะค่ะ ก็ตามกฎหมาย ก็ให้ทนายคุยกันค่ะ
ได้มีการติดต่อจากทางฝั่งนั้นมาบ้างไหมคะพี่หลิวพอรู้บ้างไหม
อันนี้เดี๋ยวไปถามเขากันเองดีกว่าเนาะ <laughs> อันนี้ไปถามเขากันเองดีกว่าเนาะ
อ่
แล้วสภาพจิต
เหมือนช่วงนี้เขาแกก็ค่อนข้างเครียดไหมคะเห็นพูดถึงเรื่องเรียนลูก
เพราะก่อนหน้านี้พี่ข้าวโพด
มันก็ต้องเครียดส
อะไรเงี้ย
เครียดิมาเยอะ
หมายถึงว่าเครียดหนักกว่าเดิม
มันเครียดคนมัน มันเครียดอยู่แล้ว มันไม่ใช่แบบเงินหลักร้อยหลักพันเนาะแล้วก็ค่าเทอมลูกสองคน
อ่ะ
ของโพดก็มันก็สูงอ่ะ แล้วคือแบบ มันก็ มันก็ มันทุกอย่างมันถูกตัดแข้งตัดขา มันก็เหมือนก็ต้องเริ่ม เริ่ม เริ่มเก็บเงินใหม่ เพราะว่าเรายังจะหวังตรงนั้นกว่าจะกลับมามันก็ ไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
เหมือนชีวิต
มันทุกคนแหละ มันก็เหมือนเราทุกคน ถ้าเกิดแบบเงินเราถูกตัดไปแล้วเราก็ต้องทำยังไงอะ เราจะจมมันก็ต้องเริ่มใหม่ แล้วพ่อเป็นคนที่แบบเหมือนชอบให้ตัวเองมีความสุข เขาจะ เขาจะ เขาจะเป็น เอาจริงๆสำหรับหลิว พ่อเป็นคนที่เข้มแข็งมากอะค่ะ
ต้องต้องช่วยเพื่อน boost energy ไหมคะหรือว่าจริงๆเขาก็
เพราะปกติ
มี
ไม่
เขาจะเป็น
พลังงาน
สำหรับ
คนแบบ
ไม่ไม่ไม่คือสำหรับหลิว
energy
หลิวจะเหมือน หลิวไม่อยากกดดัน เขายิ่งถามเยอะ ยิ่งพูดเยอะ ก็จะทำให้เขายิ่งคิดเยอะมากขึ้น จากคนเราที่มัน มันถึงพยายามจะปล่อยวางอะไรพวกเนี้ย มันจะต้องเข้ามาอยู่แล้วอะเนาะ มันเป็นเรื่องปกติอะค่ะ
ก็คือตบไหล่รู้กันเลยว่าโอเค กำลังใจเพื่อน
เขารู้อยู่แล้วแหละว่าหลิวให้กำลังใจแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างโพสต์ล่าสุดที่ ไอ จี Story คือได้คุยกันไหมคะหรือว่ายังไม่ได้คุยกัน
โพส ไอ จี Story ล่าสุดเรื่องค่าเทอมใช่ไหม
ของค่าเทอม
ก็อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่คุย แต่ว่าจริงๆมันก็เป็นแบบนั้นแหละ หมายถึงว่ามันก็ต้องเป็นแบบนั้นไหมอะ
อ่า
เออ
พี่หลิวหนูย้อนถามไปวันแรกที่แบบว่าพี่ข้าวโพดมาเล่าให้เราฟังกับเรื่องดราม่าที่มันเกิดขึ้นน่ะ เราเองเราช็อก
พี่ช็อกสิ หัวใจนี่ไปนี่เลยอะ
เออ
ต้อง ต้องช็อกสิ ช็อก เพราะว่า เขา เขารักเขา ม เขารักมาก
อืมอืม
เขารักจริง ๆ เขารักแบบใครพูดอะไรก็ คือเขาเชื่อมั่นเขารักมาก
อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ย ใครเตือนใครอะไรยังไง เขาก็จะแบบไม่ แบบสำหรับเขาคือคนนี้คือแบบที่สุด อะไรอย่างเงี้ย
งั้นแสดงว่าก่อนหน้าที่มันจะเกิดเรื่องคือมีคนเตือนพี่ข้าวโพดเหมือนกัน เหมือนมีบอกมีอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
มี ก็มีค่ะ
อ่า
มี ก็มี แต่โพดไม่ ไม่อันนั้นก็คือเชื่อใจ
แต่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น
เพราะไม่ เพราะ เพราะว่าเขารักกันจริง ๆ สำหรับพี่ที่ดูเขา เขาก็ดูรักกัน เพราะว่าคุยโทรศัพท์ตลอดเวลา ทั้งวันทั้งคืนตลอดเวลา แป๊บหนึ่งโพดอยู่กับพวกพี่ เดี๋ยวก็มีโทรศัพท์มาแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
มันจะมี แล้วก็แบบอะไรเงี้ย แล้วก็ดูรักกันจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลย อา นั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องของเขา อะไรอย่างงี้
แล้วนะตอนนี้ทางฝั่งนู้นได้ติดต่อพี่ข้าวโพดมาบ้างไหมคะเพราะเขาก็แบบเหมือนหางานทำไลฟ์สดขายของอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเจรจากับพี่ข้าวโพดบ้างไหมคะ
พยายามจะเคลียร์
อันนี้พี่พี่ไม่รู้เหมือนกัน พี่ พี่ไม่ ไม่ได้คุยกันเรื่องตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ย อืม
พี่หลิวอย่างอย่างกรณีพี่ข้าวโพดอย่างเงี้ยมันทำให้เราระมัดระวังตัวในการที่จะแบบให้ใครยืม
อ๋อพี่จะไม่ทำแบบนั้น <laughs> อ๋อ
<laughs>
จะไม่ ไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเออ
ต้องระวัง
นั่นหมายหมายถึงว่าต่อไปก็คือการจะลงทุนหรือว่าการจะต้องแบบว่าร่วมทุนอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราตระหนักขึ้นไหมพี่ว่ามันต้องโอ้โห
ใช่ มันเหมือนแบบอะไรที่เราคิดว่ามั่นใจเกินร้อย มัน มันก็ไม่มีอะไรเกิด ไม่มีอะไรที่ ที่สามารถเชื่อใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ สำหรับพี่นะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม มันก็ต้องเผื่อไว้บ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันทำให้เราคัดกรองคนที่เข้ามาในชีวิตเราด้วย
ใช่ ก็ถือว่ารู้เร็วอยู่ เพราะว่าถ้าเกิดไปนานกว่าเนี้ย
ค่ะ
ไม่รู้ชีวิตจะ
จะไปทางไหน
ไปทางไหน
เหมือน
เออ
เหมือนยุคนี้คือคน
อันนี้ก็ต้องขอบคุณ อย่างพ่อเขาก็จะขอบคุณพระเจ้า เราก็ขอบคุณ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะเออ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเรา อะไรอย่างงี้เพราะว่าใช่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยที
ก็ถ้าไปนานกว่านี้มันก็น่า น่า น่าจะ
ลึกไปอีก
ลึกไปกว่าอีก กว่านี้อีก
เหมือนเหมือนยุคนี้คือคนดีดีมากๆยิ่งดูน่ากลัวยิ่งต้องกรองเข้าไปอีกเนี่ย
รู้หน้าไม่รู้ใจ เอางี้ไม่ว่าจะใครก็ตาม พี่ไม่ได้พูดถึงใครนะเออ
ค่ะ
มันหมายถึงว่า มัน เรา ขนาดครอบครัวบางครอบครัวยังมีปัญหา อันนี้ถ้าเขาเป็นคนอื่น อะไรเงี้ย เราก็ยากที่จะเชื่อใจใครสักคนได้ สามีภรรยาก็มีปัญหา หรืออะไรก็ตามงี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเชื่อในตัวเรามากที่สุด อืมแฟน
อย่างพี่หลิวเองในฐานะเพื่อนพี่หลิวอยากให้เรื่องเนี้ยมันมันจบยังไงมันไปในทิศทางไหนยังไง
พี่ กรรมใครกรรมมัน <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดยังไง แต่อยากได้ อยากให้ได้เงินคืนกันทั้งหมด
อ่า
อา สำหรับ สำหรับพี่ก็อยากให้ทุกคนได้เงินคืนกันทั้งหมด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทางนั้นเขามีความรับผิดชอบในสิ่งที่เขาได้กระทำไป แล้วก็ได้ ได้รู้ว่าในสิ่งที่ตัวเองทำมัน มันผิดแค่ไหน อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตั้งใจ คืน
อืม
ในสิ่งที่ตัวเองแบบเหมือนอาจจะทำผิดพลาดไปหรือคิดที่ว่าแบบเออ นั่นแหละที่ที่ผิดพลาดไปก็ขอให้เขาได้แบบอืมตั้งใจชดใช้อะมันอาจจะแบบน้อยบ้างมากบ้างแต่ถ้าเรามีความตั้งใจในการชดใช้ที่จะคืนเขาอย่างเงี้ยคนอื่นเขาก็อาจจะเห็นความตั้งใจของของของคนคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมก็อยากให้เขามี
อย่างอย่างเคสของพี่หลิวที่ที่โดนนี่คือไปดำเนินคดีไหมคะ หรือว่ายังไงคะ
ในส่วนของเราอะครับ part เราอะ
พี่คงไม่ตอบตรงนี้ดีกว่า <chuckles> พี่ขอไม่ตอบตรงนี้ดีกว่า
เออ
อืม
แต่ไม่ใช่เคสเดียวกันใช่ไหมคะ
ขอไม่ตอบ
เออ แปลกๆ
แปลกๆโอเคค่ะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวเราไป
<laughs>